งานนำเสนอผลงาน โปรแกรมคำนวณผลการเรียน สมาชิกในกลุ่ม นางสาวกันตยามณีโชติเลขที่สาม นางสาวคณิษฐารำพึงนิตเลขที่สี่ นางสาวธัญลักษณ์เรืองจันทร์เลขที่สิบสอง โค้ดโปรแกรมคำนวณผลการเรียน ดังภาพ โค้ด รันโค้ดออกมาแล้วได้ตามภาพ คำอธิบายโค้ด หนึ่ง ฟังก์ชัน เกรดสกอร์ ใช้สำหรับแปลงคะแนนตัวเลขเป็นเกรดตัวอักษร เกณฑ์ แปดสิบ ขึ้นไป เท่ากับ A เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เท่ากับ B หกสิบถึงหกสิบเก้า เท่ากับ C ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เท่ากับ D ต่ำกว่า ห้าสิบ เท่ากับ F ประโยชน์ของโปรแกรม หนึ่ง ช่วยคำนวณได้รวดเร็วและแม่นยำ ไม่ต้องเสียเวลามานั่งบวกลบหารเอง ลดโอกาสผิดพลาดจากการคำนวณด้วยมือ สอง ใช้วิเคราะห์ผลการเรียนได้ทันที เห็นเกรดแต่ละวิชา เห็นคะแนนเฉลี่ยและเกรดเฉลี่ยรวม สาม นำไปใช้จริงในการศึกษาได้ นักเรียนลองใช้ตรวจสอบผลลัพธ์ของตัวเอง ครูอาจใช้ตรวจสอบคะแนนเบื้องต้น สี่ ฝึกทักษะการเขียนโปรแกรม ใช้ฟังก์ชัน ดี เอฟ ใช้โครงสร้างควบคุม if for ใช้การจัดเก็บข้อมูลด้วย list ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของ Python ห้า ปรับขยายได้ง่าย สามารถเพิ่มเงื่อนไขการให้เกรด เช่น A บวก B บวก รองรับการคำนวณจากไฟล์ Excel ซี เอส วี ต่อไปอาจพัฒนาเป็นเว็บแอปพลิเคชันได้